ขนและหนามลูกด่างแน่นมากนะคะ หนามและขนของลูกด่างสวยมากค่ะ หนูเนื้อตัวสะอาดสะอ้านนะลูก ย่าขอดูมือหน่อยลูก นิ้วมือนิ้วเท้าเขาก็สะอาดนะคะ ไม่มีอึติดนิ้วหรือว่าติดเล็บเขาเลยค่ะ แต่ว่าเล็บยาวแล้วนะลูก แต่ก็ไม่ยาวมาก ย่าไม่อยากตัดให้ ไม่จำเป็นไม่อยากตัดนะคะ กลัวจะเข้าเนื้อเขาค่ะ แต่ว่าเม่นก็จะฝนเล็บเขาได้เองนะคะ ถ้าไม่ยาวเกินไป ความสุขเล็กๆของย่านะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับลูกด่าง